Hi students สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูตูนอีกเช่นเคย ในวันนี้นะคะ ครูจะมาสอนในเรื่อง Wild Animals นั่นก็คือสัตว์ป่านั่นเองค่ะ จะมีคำศัพท์คำไหนกันบ้าง เรามาเรียนรู้กันเลยค่ะสำหรับภาพแรกนะคะก็คือ giraffe สามตัวใช่ไหมคะ ในภาษาอังกฤษเนี่ยจะอ่านว่า giraffe giraffes นะคะ ที่มี s ด้วยนะคะ เพราะว่ามี สอง ตัวนั่นเองนะคะ สอง ตัวขึ้นไปก็จะต้องเติม s นะคะ giraffes แปลว่ายีราฟนั่นเองค่ะ อ่ะ และเรามาดูคำที่สองนะคะ นั่นก็คือ calf calf ก็คือลูกยีราฟนั่นเองนะคะ เอาไว้ใช้ใช้เรียกชื่อลูกยีราฟนั่นเองค่ะ ตัวเล็กๆนักเรียนเห็นไหมคะ อ่า โอเค งั้นเรามาภาพต่อไปกันเลยค่ะ ภาพต่อมานะคะ นั่นก็คือ zebras zebras นะคะ ก็คือม้าลายนั่นเองนะคะ อ่า ลูกม้าลายก็จะเรียกว่า foal foal นะคะ นั่นก็คือลูกม้าลายนั่นเองค่ะ ต่อมา ภาพนี้นะคะ lion lion ก็คือสิงโตนั่นเองนะคะ คำที่สองก็คือ lioness lioness ก็คือสิงโตตัวเมียนั่นเองนะคะ ตัวที่ไม่มีเครานะคะ นั่นคือสิงโตตัวเมียนั่นเองค่ะ สำหรับลูกสิงโตก็คือ cub cub นะคะ ก็คือลูกสิงโตตัวเล็กๆนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ cheetah cheetah นะคะ ก็คือเสือชีต้านั่นเองนะคะ และลูกเสือชีต้าก็จะเรียกว่า cub cub ลูกเสือชีต้านั่นเองค่ะ ต่อมาก็คือ deer deer ก็คือกวางนั่นเองนะคะ ลูกกวางก็จะเรียกว่า fawn fawn นะคะ ก็แปลว่าลูกกวางนั่นเองนะคะ ภาพต่อมาคือ tiger tiger เสือนั่นเองนะคะ ตัวใหญ่ๆนะคะ ส่วนตัวเล็กนะคะก็คือลูกเสือนะคะ ก็จะเรียกว่า cub cub นะคะ แปลว่าลูกเสือนั่นเองนะคะ ภาพต่อมาก็คือ monkey monkey นะคะ ก็คือแปลว่าลิงนั่นเองนะคะ และลูกลิงเนี่ยก็จะเรียกว่า monkey infant monkey infant นะคะ ก็แปลว่าลูกลิงนั่นเองนะคะ ภาพต่อมานะคะก็จะเป็นลิงเหมือนกันแต่ว่า คนละสายพันธุ์กับเมื่อกี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็น chimpanzee chimpanzee นะคะ ก็คือลิงชิมแปนซีนั่นเองนะคะ ส่วนลูกลิงชิมแปนซีเนี่ยก็จะเรียกว่า baby chimpanzee baby chimpanzee นะคะ ลูกลิงชิมแปนซีนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นภาพของน้องหมีนะคะ bear bear นะคะ แปลว่าหมีนั่นเองนะคะ และภาพสุดท้ายก็คือ snake snake แปลว่างูนั่นเองนะคะ อ่ะ ไหนเราลองมาทบทวนตั้งแต่คำศัพท์คำแรกกันดีกว่านะคะ อ่า ภาพแรกเนี่ยก็คือ giraffes giraffes ยีราฟ calf calf ลูกยีราฟ zebras zebras ม้าลาย foal foal ลูกม้าลาย lion lion สิงโต lioness lioness สิงโตตัวเมีย cub cub ลูกสิงโต cheetah cheetah เสือชีตา cub cub ลูกเสือชีตา deer deer กวาง fawn fawn ลูกกวาง tiger tiger เสือ cub cub ลูกเสือ monkey monkey ลิง monkey infant monkey infant ลูกลิง chimpanzee chimpanzee ลิงชิมแปนซี baby chimpanzee baby chimpanzee ลูกลิงชิมแปนซี bear bear หมี snake snake งู วันนี้เราก็ได้เรียนคำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์ป่ากันไปแล้วนะคะ วันนี้ก็ขอให้นักเรียน ทบทวนบทเรียนบ่อยๆนะคะ แล้วก็ฝึกท่องศัพท์บ่อยๆนะคะ นักเรียนจะได้จำคำศัพท์ที่ครูสอนไปในวันนี้ได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอการสอนอันนี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ good luck นะคะนักเรียนทุกคน บ๊ายบายค่ะ